จับตาซัมซุงเมื่อสิ้นท่านประธานลี สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing กับปอมชริดาพรหมโยธีนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะทางด้าน Good Sharing ก็ได้แจ้งข่าวการจากไปอย่างไม่มีวันกลับนะคะของนายลีคุนฮี ประธาน ซัมซุง Electronics นะคะด้วยวัย 78 ปี ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะนายลีคุนฮีค่ะเป็นผู้นำซัมซุงรุ่นที่2นะคะแล้วก็เป็นผู้เปลี่ยนบริษัทสัญชาติเกาหลีใต้นี้สู่ความเป็นยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีค่ะ นายลีนะคะมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงซัมซุงให้กลายเป็นหนึ่งในผู้นำอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของโลกหลังจากที่เขาเนี่ยได้เข้ามาบริหารในปีพุทธศักราช 2530 สืบทอดตำแหน่งจากบิดาของเขานะคะซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทซึ่งซัมซุงในสมัยนั้นนะคะเป็นที่รู้จักว่าเป็นผู้ผลิตโทรทัศน์ราคาถูกและก็ไมโครเวฟที่ใช้ไม่ค่อยได้ขายอยู่ตามร้านลดราคาค่ะในการประกาศแถลงการการบริหารใหม่ในปีพุทธศักราช 2536 นะคะนายลีเนี่ยได้แนะนำให้เหล่าผู้บริหารซัมซุงเปลี่ยนทุกอย่างยกเว้นภรรยาและลูกๆเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงบริษัทใหม่และส่งมอบเทคโนโลยีบรรลือโลกความพยายามเหล่านี้ก็เป็นผลสำเร็จค่ะโดยเมื่อปีพุทธศักราช 2549 นะคะซัมซุงเอาชนะโซนี่ค่ะและได้กลายเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในตลาดโทรทัศน์โลกสำเร็จและเป็นผู้นำโทรทัศน์จอแบนอีก 5 ปีต่อมาค่ะซัมซุงก็ชิงตำแหน่ง Apple ในฐานะผู้ผลิตสมาร์ทโฟนที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ อดีตผู้บริหารซัมซุงท่านหนึ่งนะคะจดจำนายลีไม่ใช่ในฐานะผู้ที่เปลี่ยนแปลงเฉพาะบริษัทของเขานะคะแต่เปลี่ยนแปลงธุรกิจของเกาหลีใต้ทั้งหมดค่ะแถลงการการบริหารใหม่ของเขานะคะได้กระตุ้นกลุ่มบริษัทในเครือซัมซุงให้ดำเนินรอยตามเขาและช่วยให้เขาสามารถไล่ทันญี่ปุ่นในด้านเซมิคอนดักเตอร์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านและการสร้างเรือทำให้กลุ่มบริษัทที่บิดาของนายลีได้สร้างไว้นะคะจากธุรกิจซื้อมาขายไปจนกลายเป็นบริษัทขุมพลังระดับโลกค่ะด้วยมูลค่าสินทรัพย์ 375,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครอบคลุมธุรกิจตั้งแต่อิเล็กทรอนิกส์ประกันไปจนถึงการสร้างเรือและการก่อสร้าง ปี 2562 นะคะกลุ่มบริษัทในเครือซัมซุงมีรายได้ 326.7 ล้านล้านวอนหรือ 289,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็น 17% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า GDP ของเกาหลีใต้ค่ะนายลีนะคะเป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในเกาหลีใต้ด้วยจำนวนหุ้นที่ถือทั้งหมดนะคะมีมูลค่า 17.6 ล้านล้านวอนหรือ 1,560 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันนี้เป็นข้อมูลณเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะ โดยที่ลูกชายของเขาค่ะเป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดอันดับ 2 ของเกาหลีใต้ ด้วยการถือหุ้นทั้งหมดนะคะมีมูลค่า 7.4 ล้านล้านวอนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะนายลีก็เผชิญกับความท้าทายทางด้านกฎหมายหลายข้อกล่าวหาในการทำอาชีพของเขานะคะ ซึ่งรวมถึงเรื่องการทุจริตเมื่อปีพุทธศักราช 2551 เขาถูกดำเนินคดีข้อหายักยอกทรัพย์ และก็อดีตที่ปรึกษาด้านกฎหมายของบริษัทนะคะ ได้ออกมาเปิดเผยว่านายลีค่ะได้ติดสินบนนักการเมือง ผู้พิพากษาและก็อัยการหลายรายค่ะ ตั้งแต่นายลีเข้ารับการรักษาในปี 2557 นะคะ ลูกชายของเขาก็คือนายลีแจยองเนี่ยซึ่งเป็นรองประธานซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ดำรงตำแหน่งประธานกลุ่มบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้นี้โดยพฤตินัย เช่นเดียวกับผู้เป็นบิดาค่ะ เขาก็เผชิญกับความท้าทายทางด้านกฎหมายเช่นกัน โดยถูกดำเนินคดีด้านการปลอมแปลงทางบัญชี แล้วก็สร้างราคาหลักทรัพย์ หรือว่าการปั่นหุ้นนั่นเองค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์เป็นเสาหลักสำคัญของเศรษฐกิจเกาหลีใต้ และเป็นหนึ่งในองค์กรที่ใช้จ่ายด้านงานวิจัยและพัฒนามากที่สุดในโลก การจากไปของนายลีนี้นะคะทำให้เกิดการคาดการณ์ว่าใครจะมาเป็นผู้สืบทอดตำแหน่ง ขณะที่บุตรชายของเขาก็ได้รับการวางตัวในตำแหน่งประธานบริษัทมายาวนาน แต่เขาก็มีประเด็นทางด้านกฎหมายตั้งแต่บิดาของเขาเนี่ยเข้ารับการรักษา เขาถูกจำคุกเกือบปีนะคะในข้อหาทุจริตที่เกี่ยวข้องกับอดีตประธานาธิบดีเกาหลีใต้ นอกจากนี้ค่ะ กฎหมายเกาหลีใต้นะคะ ยังได้ระบุว่าใครก็ตามที่มีสิทธิ์ในมรดกของนายลีจะต้องชำระเงินหลายพันล้านดอลลาร์ตามที่ระบุไว้ในภาษีมรดก และอาจจะทำให้พวกเขาต้องลดสัดส่วนการถือหุ้นในบริษัทด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับตาดูทิศทางจากนี้ไปนะคะของซัมซุงนะคะเพราะว่านายลีก็ถือว่าเป็นเสาหลักที่สำคัญ แล้วก็เป็นผู้กำหนดทิศทางของบริษัทกลยุทธ์ต่างๆของบริษัทในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับ Good Sharing และปอมชริดาพรหมโยธีนะคะมาติดตามได้ใหม่ค่ะใน episode หน้าขอบพระคุณนะคะและสวัสดีค่ะ